นี่บัดพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ยังมาท่าน
เป็นจั่งใดมั่งเลยหั่น
เออใครใคร
มาไล่อันไทยว่ามันงูเหลือมแท้
ทาแก้มด้วยอะ
พูดนะ
ทาแก้มด้วยลูก
จอยตายแล้วจอยตายแล้ว
แม่
เออแม่เสือสาวแน่นี่
อย่าเห็ดแม่เขาหันมาลูก
เหรอ
ไหนนี่
หันมาหันมาถ่ายรูป
อย่าว่าเถอะเว้ย
ลุยแม่เสือสาวเหรอย่า
อุ้ยเก่งมากเลย
น่ารักแท้
เหรอ
กวนเขาอะ
น้องนัทสุรศักดิ์พระเอก
กวนเขา
วงเฮาเด้อครับพี่น้องครับ ซอยฝากพี่น้อง ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับและรับบทพระเอกเต็มโตครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ
ว้ายครับตลก
ฝากเชียร์ฝากสนับสนุนนะครับ เด้อ
คือกันเลยครับอ้ายฝากสนับสนับสนุนอ้ายในเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง ครับผม
ไอฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พระเอก อันดับหนึ่ง
มันจะมาอันดับหนึ่งอันดับ
มีผู้เดียวอันดับหนึ่ง
มันมีผู้เดียวเนาะ
ไปแล้วครับพ่อกันได้สวัสดีครับ
อ่าพอกันครับเดินทางปลอดภัยครับ
ถ้าเขาไปแล้วหากับ
เจอกันตอนเย็นครับผม
วันนี้
เอาแม่เราทางไหนแม่
ไม่ไปรถไปรถไปได้หมดได้ล่ะ รถจอดอยู่ฝั่งไหน
ทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
ฝั่งนู้น มันก็ไปได้หมดแหละ
คลิปแล้ว
แต่พี่จะเอานี่ไปให้น้องไดมอนด์
พรุ่งนี้เด้อ
ครับ เจอกันครับ ตอนเย็นสัตว์ตัวเนาะ
โอ๊ยพี่น้องที่มาโดนที่มาโดนมันทำลายร่างกาย
พรุ่งนี้จังเด เฮ้ยเนาะผู้ใดสิไปทำลายร่างกายอยู่หั่นเนาะ
กลับกันนะยา
ฮะเฮ้ยสุดเสียไหมเสียจังไหนมา
ผมก็ได้ยินเพลงนั้นบ่
ปวดมาปวด เพลงไหน
แม่เสือสาว
เป็นนะ
ในตาสวย อ่อนและทวด
คุณเรียนมา
ว่าแม่เตาหยอง
เต้ายื้อตอนนั้น
คนเดียวกันไหมครับย่า
เอาไม่ใช่ครับคนละคนคนละคนละคนละ
เนี่ยก่อน
คนละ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 
คนละคนคน
คนละคนละคนละไม่ยังหันมาเข้าไปทายเข้าเจ้า
นี่พ่อแล้ว พ่อแล้วสร้างเดียวกันนี่นี่ แต่งจังไหนมาเถ่าคือขาแขก
ไม่เท่าว้าวอีก
แม่นแม่หนูกัดอยู่นี่มาเจ้ามาอันนั้นซอยละ
สร้างว่าตาใสนี่จะสร้าง
อย่าให้มัน
พระเจ้าจังไดจังเว้าให้กันเป็นแท้หึผมละเว้าให้คนจังสิบ่เป็นเด้พี่น้อง
ต้องตัวเองนั่นแม่
แต่ว่าเขาเจ้านี่แหมมันจั่งใดจังเว้าให้กันเป็นแท้หั่นหั่นอื้อหือกัดกันแล้วหั่น
ประกาศหาสร้างสองคนนี้เด้อ
อี
คนที่จ้างไปบนวังไฟ แต่งเถ่าคือ
เออ
คือพมันบอกเดียวกัน
ว่าเถ่าธรรมดาได้
เออ
เถ่า
เอ
เถ่า
ป้าด้สูก็สามัคคีกันแท้
ยน่ะ ว่าสามัคคีจั่งใดนั่น
เอา
คุณได้เข่ากว่าเด้อ
บ่ได้แอบบ่ได้แอบเอื้องพ่อแล้ว
อืม มันกระทบซื่อๆติเขาเจ้าจะแม่นเว้าให้กันเป็นให้เนาะ
เขาบอกว่าเถ่าอยู่นี่ ตีนกาขึ้นพ่อหลอดแล้ว
พี่แหม่เพราะมันเถ่าธรรมดาดิ
เฒ่าๆติ
เถ่า
จั่งใดจั่งพากันเว้าให้กันเป็นแท้
บอกเขาว่าเถ่าทีเดียว
ผมละเว้าจั่งซี้ให้คนบ่เป็นเดะพี่น้อง ผมละเป็นคนบ่ปากบ่เว้าตั่ว เวลาถ่ายคลิป
จีกูเนี่ยมึงละเว้าดี
จั่งใดจั่งเว้าให้กันเป็นเป็น
มึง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 ไปทำลายร่างกายแม่
ผม เบิ่งแหน่ทั้งถ่ายคลิปจั่งใดจั่งเฮ็ดคอนเทนต์จั่งใดจั่งทำร้ายกันจั่งซั้นหั้นติดเหลืองซะเนาะ
ยังไงทำลายร่างกายกัน
สิบ่ติดเหลืองซะบ่น้อว่าหั้นเนาะ
ขี้นั่นแหล้ว มันต้องมีฮามาปนด้วยไง
เนาะ
เหมือนเราที่ที่มีขี้ที่มีเม็ดพริกเข้ามาปนน่ะ
โอ๊ ย
โอ้ยอืม
เฮ้ยบัดเมียสูง
คนก็เลิกกินเขาไปเลยอุ้ยอร่อยจุง
คลิปนี้
คลิปสร้างสรรค์นี่แหละเพิ่นว่า
สร้างสรรค์หยัง
ดังสั้นมองไหน
บอกมันมีพริกมาติดทำ
มิก
เอาไปนำกันอย่าว่าเถาะเออเนาะ
เป็นการ
ติ
เออ
โอ๊ยถ้าพวกเขาซาเขาลือเลยแหมเนาะ
เขาซื้อเขาล่ากันแล้ว
เออ
เอาล่ะก็สาว
ไปนำกัน
มึงจะว่าหยัง
อย่าเป็นขับอะไร
พะนะ
บอกเงาะ
อุ้ยเงาะจะแม่น
ผมลบ
โอ๊ยเนาะ
ผมน่ะ ก็อยู่บนบนขึ้นล่มถึกหลอยหมุยแท้ก็ล่มพันหลอยแท้
จะลองเสียงมา
อิหยังเกาะ อิหยังคือว่าลอยหมุย
เออมอยลุยเอาพี่หมวยยอดมอยลุยเรื่องไหนโอ้ย
เว้าบ่เป็นจักสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ
ตายจะได้แก้มตาย
อุ้ย คอลเลกชันใดอีกเนาะนี่เนาะ
เขาเลยสั่นมือเบสมึงหูจักตีเออ
ติ ป๊าดโถเบิ่งแหน่สากกะเบือแล้วอย่าเรือรบเนาะหัวจะรดเสาเนาะ
เขาเจ้า
เบิ่งพี่น้องครับ
สาวน้อยเขาเจ้าเฮ็ดโชว์ใหม่บ่
เฮ็ดจั่งใดคือวาจั่งซั้น
โชว์บังไฟบ่เฮ็ดจังใด
จั่งใดจั่งวาจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
เอามาคือกองห่างนี่
อิ๊ว
กูจริง
เบิร์ดนี่ล่ะ
โอ๊ย
บ่อย่ามาถือเจ้าของเบิด
เออปุ้ยเหน็บดอกไม้พร้อมมึงแหน่พู้นอุ้ยเนาะ
เออ เออ ดอกไม้ขาวทัดย่างดี
อืม
เอาฉันเล่นเป็นยาแหม่เล่นเป็นยาสิแต่งกันไหนใส่ชุดโคโยตีไปบ่เสียสาวบ่
ทัดมาลา
เออแม่น
หญิง
เฮ้ยนั่นแหละมันต้องพ่อเปิดตัวยังกับแม่เสือสาวในตาสวย
แม่นความเลาตั่วเนาะ
เออ
อ่อนแล้วตัวออกไปสิคนจังเบิง
เออ
เจะของเข่าไปแห้งละแม่
ผีบ้าเราหมอรับผีบ้าจะมาเป็นหยังตาบา
คันบ่ฮอดแปดนาทีบ่แล้วดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ยุแม่เสือสาวบ่ให้เราไปไปเต้นทายาก
จะมาเล่นเป็นพระเอก มันมีหอนเป็นยายเอ็น
ขึ้นไหมอัน
ไหมเพลงทายากไหม
กดสวิตช์กันมา
ไม่ต้องไปแล้วมั้งไม่ต้องกินแล้วมั้ง
ไป
เขาท่า เขาท่า
รอหัวมาตาม
ผัวมาตาม
มากินเหรอย่า
เออ บึ้ย
บอกบอกพาคนมาไปโรงพยาบาลกันได้ครับเด้อ
บ๊ายบายนะทุกคน
เอ้าคนบ้าจั่นบ่เดี๋ยวนี้
ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว แม่นป่ะ
ข้อยหลงเว้านำคนบ้าบ่เดี๋ยวนี้ เอ้า
ไปเอามันไปกินยา
โอ๊ย หลงเว้านำตั้งว่าบักโดนแหมว่ามันคนดีแหม มันคนบ้าตั่วนี่
พวกคนดีมันบ่แม่นจะผีบาจัดๆ
โอ้ย หากินไส้คนเอ๊ย หลงเว้าตั้งว่าบักโดนแหม
มันตะเตือนเนี่ยนี่มันขึ้นถ่ายคลิปไปแล้วมันลุกเขาตามหาอยู่
นอน
คอลเลกชันใดอีก
นอนสลบ
ก็ว่าแม่มไปยังอันนั้น
มีการ
ตื่น
การไล่พ่อแม่นสลบ
ใช้เสีย
เดี๋ยว
หนวดเจ้าที
ตื่นขึ้นมา หอบเอาความฝันหรือทั้งหันแล้ว
แล่นเลยติบัดบ่บ่ลุกเลยลุกบ่ไหว
บอแล้วเนาะเขาขึ้นไปแล้วไหม
ลุกบ่ไหวติ
นอนต่อตื่นขึ้นมาก็แต่งหน้า
โอ้ย
เอ้าคือสตาร์ตอีกบัดนี้
เล่นต่ออีกเขา
เออจ้ะ
เอ้า
จากต่อ
เขาเจ้าจ้างต่ออีกต่อชั่วโมงซั้นบ่
เล่นกังเว้นต่อ
จากการต่อจาก
คือรถแห่นี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิป
เอ้าเปิดไฟแล้วบัดนี้
เออเริ่มไม่เลยเริ่มโชว์ไม่เลย
หน้าพอกันไหมค่ะโอ้ย นี่ก็เจ็บหัวแล้ว
เริ่มโชว์ไม่เลย
นะคะพี่น้อง
ฮ้วย
วันนี้ไปพอกันอยู่งานงิ้วหนองสองห้องนะคะ
เขาเล่นต่ออีกภาคนึงเขาเล่นต่อนั่น
เล่นตั่วฮ้วย เจ้าสิไปเปลี่ยนชุดซั้นแหม
ไปโลดสันไปโลดสัน
ไปติดขนตาใหม่นั่น
เออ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 สิไปถ่ายอยู่ขอนแก่นเด้อ
เดี๋ยว ใกล้อยู่ มันติดแต่คนตา
เนาะ
เออ
เออ
แล้วเลยได้ดิที่ตะคนตายตะส้มผมไม่ตัวนั้นตัว โอ้ย โอ้ยหนีดอกสวัสดีค่ะก็เลยจะไปได้ลงสักที่
มือ ไปเฮาอ้ายออกทางเดินต่อห้วยน้องห้องซองพู้นแหล้ว
ไปใส่ เพื่อก่อนเพื่อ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 จ้างต่อ
แต่ว่าเพิ่นติดติดเครื่องปั่นอยู่เอาแดนเซอร์เตรียมตัวนะครับเพิ่นจ้างต่อเพิ่นติดอีกแล้วนะครับเครื่องปั่นน่ะ พี่วัดอย่าเพิ่งไปนะเพิ่นติดเครื่องปั่นไฟเปิดไฟอีกแล้วเพิ่นสิจ้างต่อบ่ได้ยินซ้ำเตรียมตัวนะครับ ทุกคนเพิ่นติดเครื่องปั่นอีกแล้ว
บ่สั่นกับโรงพยาบาล
เอาไปคันไหน โอ้คนละคันอยู่
เล่นร้อยเอฟ
ว่ามันมัน
สิแวะเอาอยู่
ไปคันเดียวกัน เนี่ยปิดปิดซ้ำมันปิดติดสตาร์ทเครื่องปั่นมั้งหันว่าสิเล่นต่อซะดอกเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อน
เครื่องปั่นมันดับเนาะก็ต้องหยุดตามเครื่องปั่นตัวเนาะเราไม่มีไฟในการทำงานแล้วแหมเครื่องฟันดับเครื่องฟัน
โอ้เอาให้ดี เอาพักผ่อนพักผ่อนซะพักผ่อนสั้นสิบ่ไหว
ไปหอหมาก่อนเด้อ
ไปหาหมอหาหมอ เอาพี่น้องเฮาเก็บของเก็บหยังตัว เอาตันคือบ่เก็บของตัน
นะครับ
พี่เอาไหมเปิดไหมนี่คนแก่มันอยู่นี่ เปิดเลยเอามือสอดเข้าไปเลยนาน เอาไปทั้งหลังเด้ออันซุ่มมันโต๊ะเก้าอี้เฮาโอ้เอ้ยเขาถ่ายจนวัดเก่าบ่แห้งหรอ
ทายทาวังหันแหม
ถ่ายแล้วเฮ้ยเนาะ
เลย ไม่น่ารักเลย
แม่หาชุดน่ารักน่ารักให้น้องด้วยนะ
อย่ามามองหนูด้วยหางตาแบบนั้นนะพี่ฮอตดี้
เออไปเฮาพี่น้อง ถึงเวลาเก็บของเก็บหยังแล้ว โอ้ยมันหลายแต่เนาะพี่น้องเอ้ยของผู้ขาฮอดดีทวีศักดิ์คนเมื่อบ้านเครื่องหนึงแล้วพี่น้อง ยังบ่มีวี่แววว่าสิเบิดเฮาสิเอาไปไว้ไสวะทางหน้าคือเก่าล่ะอันนี้อันอันวางอันนี้ไว้นี่ก็ได้ตันหัวหัวหัวคนเออเอ้ยลืมเอาอันนั้นไดมอนด์ที่ไก่ต้น
ครับผม
ครับผม
อ้าว
พอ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 
เจาะยัง
เพราะฉันติดเหลือง
เอามาเป็นยังไม่ติดเหลือง
อะนี่มันโหดโพดเด้มันบูดลี่เด้บูดลี่ปาดคือบูดลี่เลย
กลับไง
เงี้ย
บุรี
บูดบูดอยู่ แต่ว่าไอเอาอันนี้กันเอาพี่น้องเฮาคุยธุระกับไดมอนด์จะเข้ากันพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ